สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นรอบที่ 2 และเป็นรอบสุดท้ายนะครับในเรื่องของ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป ซึ่งผมเลื่อนเวลาจัดนิดนึงนะครับจากเสาร์ที่ 16 เมษายน 65 เนี่ยเลื่อนเป็นอาทิตย์ที่ 17 เมษายน 65 นะครับ เวลานะ 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ ท่านที่สนใจสามารถติดต่อผ่าน LINE ID ผมนะครับ เสก9599 นะครับ ก็เนื้อหาสำคัญต้องบอกว่าสำคัญจริงๆนะท่านจะเข้าใจทั้งหมดสำหรับท่านที่พลาดการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมนะครับตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะครับ ท่านจะเข้าใจนะปัญหาเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะครับสาระสำคัญนะความสำคัญของเงินนะการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคนะครับเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับเงินจากระบบธนาคารกลาง ปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบันนะการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษนะครับเงินสกุลคริปโตและเงินดิจิตอลนะครับ Central Bank นะ Digital Currency นะครับบางท่านที่เคยพลาดนะการประชุมสัมมนาออนไลน์ผมตั้งแต่ปี 2019 2020 2021 นะท่านตามในการสัมมนาออนไลน์นี้นะครับท่านจะรู้เข้าใจปัญหานะที่ลึกซึ้งในขณะนี้นะครับและสำหรับท่านที่นะผ่านการประชุมสัมมนาออนไลน์ของผมมา2ตอนที่แล้วรอตอนที่3นะรออีกไม่นานนะครับผมเห็นสัญญาณที่บีบอัดเข้ามานะว่ามันจะเกิด การ crash ในไม่ช้านี้นะติดตามกันนะครับนะตอนที่3ซึ่งจะทำหลังจากที่เกิดนะเหตุการณ์นะครับการเปลี่ยนแปลงแห่งศตวรรษนะได้ถูกจุดชนวนขึ้นแล้วนั่นเองนะครับติดตามนะครับ ทำไมนะครับนะความขัดแย้งนะครับในยูเครนนะครับถึงบอกว่ามันไม่จบเร็วนะทำไม นะสงครามยูเครนเนี่ยนะจึงต้องยืดเยื้อนะครับ ซึ่งถ้าเรามองนะตั้งแต่เริ่มต้นนะในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างทางรัสเซียนะกับทางสหรัฐและองค์การเนโต้นะครับโดยที่มีประเด็นยูเครนเนี่ยนะเป็นตรงกลางนะระหว่างความขัดแย้ง ระหว่างสองขั้วอำนาจนะครับคือทางรัสเซียกับทางสหรัฐแล้วก็องค์การเนโต้ และเมื่อรัสเซียขีดเส้นแดงนะแล้วก็ ไม่ได้นะคำตอบนะที่พึงพอใจนะครับนะเกมทั้งหลายนะก็เริ่มที่จะเปิดขึ้นนะ แล้วผมก็อธิบายให้ฟังว่าเกมที่เปิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เปิดขึ้นมาแบบ เขาเรียกว่า ต่างฝ่ายต่างไม่ได้คิดมาก่อนนะคือต่างฝ่ายต่างมีการคิดคำนวณมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นนะครับมีการเจรจากันอยู่พักใหญ่นะหลายเดือน ก็มีการยื่นข้อเสนอกันนะมีการบินกันไปบินกันมาระหว่างคณะ เจรจานะหลายคณะรวมถึงทางประธานาธิบดีมาครองของฝรั่งเศส แล้วก็นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชลนะครับของเยอรมันนะครับก็บินมาคุยกับทางปูตินนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับ ถ้าเรามองผิวเผินก็จะมองเห็นเรื่องของประเด็นภูมิรัฐศาสตร์โลกนะเท่านั้นเองนะว่า เป็นการที่นะทาง รัสเซียนะไม่รับการตอบรับนะครับจึงทำให้ตัดสินใจนะบุกลุกรานเข้าไปในยูเครนนะครับ แต่ถ้า มองลึกไปนะทีละชั้นทีละชั้นนะระยะเวลาผ่านไปนะสิ่งที่ผมพูดนะมันก็ชัดเจนมากขึ้น ว่าเกมนี้นะไม่ได้จบเร็วนะครับสงครามในยูเครนนี้ไม่จบเร็วนะจะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อนะครับเพราะเราต้องอ่านเกมสงครามยูเครนเนี่ยให้ออกนะไม่ใช่ออกมองที่ผิวอย่างเดียวนะลึกเข้าไปกว่า ชั้นผิวนะคือเข้าไปข้างในเนี่ยมันเสียหายมากกว่าทางเศรษฐกิจทางการเงินนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นสงครามนะแท่นพิมพ์นะสงครามแท่นพิมพ์เงิน นั่นหมายถึงว่ามีฝ่ายหนึ่งนะครับที่พยายามจะยึดอำนาจนะของแท่นพิมพ์เงินนะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะยึดอำนาจนะครับยุตินะแท่นพิมพ์เงินนะ ในเรื่องของผลประโยชน์นะทางเศรษฐกิจการเงิน ดังนั้นนะครับถ้ายังไม่บรรลุเป้าหมายนะสงครามก็จะยืดเยื้อต่อไปนะครับฟังพี่นายก่อนค่อยเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ